น้องมดตื่นได้แล้วรายการเริ่มแล้วกลเสียงดังลั่นห้องเลยอายเขา
โอ้ พี่ตั้มมาตกใจหมดเลยอะไรมดไม่ได้กลไม่จริงอ่ะมดไม่เคยกลอ่ะ confirm
เมื่อกี้เสียงลั่นห้องเลยช่างภาพทุกคน confirm ได้จริงๆเต็มเต็ม
เออกลก็กลช่างเหอะพี่ตั้มอ่ะคุณน้องเหนื่อยมากเลยอ่ะเมื่อคืนนะน้องไปช่วยพี่สาวเลี้ยงหลานนะ
อืม อืม
อดหลับไปกับมันด้วยทั้งคืนเลยอ่ะ
โถน่าสงสารแต่พี่สงสัยอะปกติเนี่ยมดไม่ชอบเด็กอายุต่ำกว่า18ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ก็ใช่พี่แต่นี่มันหลานในไส้เลยเป็นห่วงมันแล้วที่สำคัญนะพี่ตั้ม
อืม ครับ
แม่เขาอ่ะไม่ค่อยมีน้ำนมให้รับประทานด้วยอ่ะมดเป็นห่วงว่าหลานสุขภาพไม่ดีพี่ตั้ม
อืม เอแต่สำหรับพี่นะพี่กลับนึกถึงว่าพี่เป็นห่วงสุขภาพคุณแม่มากกว่า
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่าคุณแม่ไม่ดูแลตัวเองนะผลจะไปถึงคุณลูกนะถึงเวลาเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะคุณลูกอาจจะไม่รับสารอาหารหรือไม่ก็ได้รับภูมิคุ้มกันที่ดีไม่พอก็ได้
อ้าวแล้วอย่างนี้เราจะแนะนำเขายังไงอ่ะพี่ตั้ม
พี่ว่าคิดดูคิดไปแล้วเนี่ยต้องปรึกษาคุณหมอแต่เดี๋ยวก่อนมีไอเดียดีๆ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม
วันนี้นะถ้าเกิดท่านผู้ชมติดตามชมรายการของเรานะครับวันนี้คุณหมอป้อมจะมาเดี๋ยวดูคิวก่อนคุณหมอป้อมเนี่ยจะมาคุยเรื่องสุขภาพคุณแม่ให้นมบุตรพอดีเลยว่าต้องทำยังไงแต่ก่อนอื่นครับเราต้องไปชมสกู๊ปที่ทีมงานเขาเตรียมตัวมาให้เราก่อน
ค่ะ อืม อืมค่ะ โอ้โหดีเลยค่ะพี่ตั้มอยากดูมากค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
หลังคลอดบุตร คุณแม่จะมีภารกิจหลัก คือการเลี้ยงดูลูกน้อยให้เติบโตแข็งแรงและสมบูรณ์ ขณะที่ตัวคุณแม่เองก็ต้องใส่ใจดูแลสุขภาพของตนเองเพื่อลูกน้อยเช่นกันค่ะ เป็นอย่างไรไปดูกันนะคะ เต้านม เนื่องจากเต้านมคุณแม่จะมีขนาดใหญ่ ควรสวมเสื้อชั้นในที่กระชับไม่หย่อนคล้อย การอาบน้ำ คุณแม่อาบน้ำได้ตามปกติ ด้วยวิธีตักอาบหรืออาบด้วยฝักบัว แต่ไม่ควรนอนแช่ในอ่างน้ำในช่วง 2 สัปดาห์แรก ควรอาบน้ำอุ่นเพื่อช่วยให้น้ำนมไหลได้ดีขึ้น การพักผ่อน คุณแม่ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และหลีกเลี่ยงการทำงานในช่วง 3 สัปดาห์แรก ส่วนเรื่องโภชนาการ ควรรับประทานตามที่แพทย์แนะนำ และไม่ควรทานของแสลงโดยเด็ดขาดค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นสกู๊ปเบื้องต้นของเรานะครับแต่ยังไม่จบแค่นี้ครับไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับแล้วกลับมาคุยกันต่อครับ
ค่ะ